ออสตินมาเที่ยว ตลาดอะไรนะลูก
ตลาด
ศรีอรุณแตงกวายี่สิบบาทเนี่ยน้อง
ไหนไม่กินกินไม่ได้
เหรอ น่ารักนี่ของตลาดศรีอรุณ พลาซ่า ของถูกนะมาแต่ง สร้างถุงสามบาทเนาะ เอาฮะนะ โอ้มาขันนัด
ซื้อพริกแดงกับ
มา เอาพริกแดงก่อนซื้อพริกแดงก่อนเนาะ
นี่บอกนี่มันกันใหญ่หน่อย
เอาพริกแดงดีกว่า
ไหม
อ่าอ่านี่เพชรดี พริกแดงนี่ขายจะไหนนะครับเนี่ย
ซื้อพริกในจิมเจ้า เอาไปอะไรพวกอัน
ครับ
เก่งน้ำส้ม
ซื้อพริก อืมเนาะ
เอากัน
เอาเต้นได้อะไรลูก
ขนมจะโคตรซื้อของเล่นซื้อเมา
เอาเดี๋ยวก่อน
ไปละเบื่อละ
พริกนี่ขายอยู่ได้เนี่ย
ครับอันนี้เอาจะได้ก็ได้ครับ
เออ
เอาสิบบาทห้าบาทได้
อันนี้ไก่อันนี้นั่นเก้าบาทก็ได้
สามบาทเออซื้อสามบาทนะ
อะไรครับเช้าเนาะ
ครับสามบาท
ครับผม เช้าพิเศษไปเลย
ครับพระประกาศใจดีเนอกาดสีอรุณภาษานี่
เช้าหนึ่ง
สามบาทเนาะ
เช้าหนึ่งเขียนสามขีดว่ะ
อืม
ครับผมครับ
ประกาศคนที่ไหนนี่
วันไม่จ้องครับ
ไม่จ้องเลยแต่เออ ครับครับไป ไปแล้วไปซื้อต่อเนาะตินซื้ออะไร โอ้ดูปลาแล้วลูก
ซื้อเลยซื้อเลยจับปลาไม่ได้เลย
ไก่ ตัวละ
ซื้อไปเห็นตัวผัวเอาไว้โอ้มึงอยาก
อ่าอ่าอ่าเอาตัวหนึ่ง
เจ้า
ตัวตัวใดก็ได้แต่
เอาเรียกเอาเลยค่ะตัวใหญ่เลย
ตัวละร้อยสามสิบบาทโอ้นี่มันก็
มันเหนียวเนี่ย
อันนี้อันใดเหมือนก็ได้ไก่มดไข่
เย้
นี่ป่าเนี่ยป่าอ๋อ
ปลาเนื้ออ่อนน่ะประมาณ
ป่าเนื้ออ่อน
เจ้า
ปลาอะไรอ่ะ
ป่าเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ว่าปลา
ป่าเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนโอ้ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบตัวอะไรก็ได้เออนะเอาเอาละ เอาตัวโรได้แล้วเด้อเอาเอาตีนถือ
ไม่
ไม่โอ้ตีนไม่เอาเลยโอ้ผักไม่ใส่เขือมีหมดเนี่ยครับเด้อกาด สีอรุณนี่นะครับโอ้เชียงใหม่สันกำแพง โอ้มาแต่งสาวบาทพริกเนาะมีหมด ของกินของใจนะมี น่าจะมีอันนี้นี่วันอย่างไรวันศุกร์เนาะ ของกินของใจมีหมดโอ้อาหารทะเลมีโดสิบบาทสามบาท ไก่ทอด ก็ปลาย่างโอ้อันนี้เนาะเงาะเหรอน้อง นี่เนาะ เอาองุ่นไหมลูก ลูกจะเอาอะไร เอาเงาะ
ร้านนี้ก็ไม่ก็
ฮะ ฮะ เอาอะไรนะ เอาหน่อไหม เอาอะไร เอาเอาองุ่นองุ่น
ขับรถ
ฮะ
ขับรถ
กับรถเดี๋ยวเอานี่องุ่นไหม <coughs> ฮะเอาแบบไหน เอาแบบไหนลูก ฮะ
กลับรถ
ก็กลับรถอะเอาแบบไหนก่อน อ๋อไม่เอาเลย ไป อ่าหลานไม่เอาไป ไป อืมดอกพอดอก ตาศรีอรุณไก่ทอดมีหมดในเชียงใหม่สันกำแพงโอ้น่ากินขนาดนักเด้อ กล้วยปิ้งก็มีนะกล้วยปิ้งอบน้ำผึ้งนะนี่โด เออ น่าอร่อย สะบัดสะบัดอ่ะ เออของกิน
ไปเร็ว
เดินมาไปเลยเดี๋ยวไปดูด้วยเออ
รีบไปเร็ว
ครับดูดิตลาดนะเออ มามแก้วนี่ห้าสิบบาทโอ้ดำหนึ่ง ดอก เอาละเอาละเอาเอา เดี๋ยวดูแมงนะก่อนนอเอาลอตเตอรี่ก็มีตลาดศรีอรุณ โอ้จอมี โอ้ไม่มีวันนี้หอยหอยยังไม่มา หอยยังไม่มาโอ้ไส้กรอกมีหมดเลยหมูทอดไปแล้วเนอตลาดศรีอรุณ โอ้กาดศรีอรุณเนอโอ้มีหมดเด้อกาดศรีอรุณ สันกำแพงเชียงใหม่เนอเอานะครับสวัสดีครับ ดูรถเราตรงไหน